ขอถามความรู้สึกสาวๆบ้างดีกว่าค่ะ
ใช
คือส่วนใหญ่หนุ่มๆชอบบอลเนี่ยเรา
่
get feel เราเข้าใจแน่นูอน
ถ ก
แต่พอสาวๆ คุณตั้งตนเป็นเหมือนแกนนำในการเชียร์ได้ ต้องมีความหลงใหลในเสน่ห์ความเป็นฟุตบอลเยอะมาก
อืมตามสามีไปใช่ไหมคะ
หรือยังไงคะ
พูดกับหนูมาตรงๆ
ขอถามเลย
พูดตรงๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่อุบอิบสิ
ไม่โกหกเราไม่โกหกกันเออยังไงคะ
ไม่อุบอิบเออ
แน่นอนตามกระแส
ตามกระแสใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
คะ
ตามกระแส
อืม
มี
ก็นักเตะ
มีแบบชอบนักฟุตบอลเป็น
นักเต
นะ
พิเศษใช่ไหม
ะ
แน่นอน
ใครคะชอบใคร
ใครคะใคร
อ๋อที่บ้านเขาห้ามบอกชื่ออะชับปุยอะค่ะ
อ๋อ ห้ามบอกชื่อชับปุย
รักการมืออย่างนี้ตลอดเวลา
เออ ได้ล่าสุดชับปุยไปดูด้วย
ใช่
เออ
เอา
นั่งนั่งอยู่ข้าง
เอาแฟนไปด้วย
นั่งอยู่
ๆใช่
เออชอบตรงนี้
รู้สึกยังไง
จริงๆก็ไม่ให้เปิดเผยไม่ให้เปิดเผย
อ๋อ จริง ๆ แล้วเราคือคนที่นั่งข้างๆ
อ๋อ
ใช่ใช่
ชับปุย
อ๋อ
อ๋อ
ก็อาจจะเก็บฝั่งขวา
เออ
แต่จริงๆนั่งฝั่ง
เออ
ใช่
ซ้ายนะคะเออ
เออ อ่ะผู้หญิงอ่ะฝั่งนี้เริ่มจากการชอบนักฟุตบอล
ค่ะ
อ่า
ก่อนฝั่งนั้นล่ะคะ
เอ่อฟลุกค่ะ
ฟลุก
ฟลุก
ฟลุกได้บัตรฟุตบอลนัดแรกที่เข้าไปเชียร์ในสนาม
ค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะตอนเอ่อ เอ เอฟ เอฟ ค่ะซูซูกิค่ะตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ได้เพื่อนชวนบัตรมัน
อืม
อืม
เหลืออยู่สองใบเพื่อนก็เลยชวนหนูหนูก็เลยเข้าไปปุ๊บก็ไปเจอกับเอ่อตอนนั้นหนูไปนั่งโซน E ค่ะครั้งแรก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เจอกับอุลต้าเลยตอนนั้น
อืม
อ่า
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสนุกว่ะมันมันมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแล้วใช่แล้วหนูเป็นคนที่ลุยๆอยู่แล้วนะคะ
ฮึกเหิม ค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่านัดหน้าต้องไม่พลาดอะไรอย่างงี้ก็เลย
อืม
อืม
มาเจอกับพี่ๆแต่ละแต่ละกองเชียร์ค่ะก็
ค่ะ
จะมาบูมหลังสนามอย่างเงี้ย
ก็กลายเป็นเพื่อนกัน
ค่ะก็เลยรู้สึกว่าพี่เขาก็เห็นเราเป็นผู้หญิงแต่เราบ้าไงคะ
อืม
เขาก็เลยเอ้ยอาจจะสนใจเด็กบ้าง
ไหนไหนคนไหนเห็นคุณบ้าคะ คุณบอกมาสิคะ
ไม่ได้มาค่ะไม่ได้มา
อ๋อไม่ได้มา
เออมีคนหนึ่งเห็นว่าแบบ
อ่าคนนั้นไม่มา
ค่ะก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มาเจอกับพี่นัท
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคุยกันเรื่อยๆจนจนตอนนี้กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Thailand Hardcore ค่ะ
อ
อ๋อ
ค่ะ
ืม
อืม
อีกท่านหนึ่งค่ะ
อีกท่านหนึ่งคะ
ค่ะก็ได้มาก็เพราะคนนี้ค่ะเป็นเพื่อนกันเขาก็เลยชวนมาค่ะ
อ๋อ ดึงกัน
อ๋อสอง
ดึง
มา
ที่นั่งที่เหลือนี่ก็คือสองคนนี้ที่ไปอ๋อ
กันมาค่ะ ไม่ใช่ค่ะคนละนัดกันค่ะอีก
คนละนะ
อ๋อ
อีกนัดหลังค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาอยู่ด้วยกันก็แบบสัมเราได้อยู่เราได้สร้างความสัมพันธ์อะไรกันก็เลยแบบสนิทกัน
อ๋อ อืม
อืม
ก็เลยไปทุกนัดนะคะ
ค่ะ
อื
อืมอืม
อืม
มโอเค
อ่ะอีกท่านหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ
อ่า
ค่ะก็ดูบอลครั้งแรกก็คือพ่อเป็นคนพาดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยติดตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็เริ่มดูบอลเป็นตั้งแต่มัธยมต้น
อืม โอ้โ
อืม
ค่ะเสร็จแล้วก็ไปดูมีโอกาสก็ไปดูในสนาม
ห ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้อยู่โซนเอ็นก็คือเชียร์ไทยพาวเวอร์กับพี่ๆเขาแ
ค่ะ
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 ต่คือตอนนั้นยังยังไม่รู้จักใครก็เลย
อืม
พอหลังจากนั้นดูเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือเริ่มรู้จักพี่มากขึ้นแล้วก็พี่เขาก็ชวนให้เข้าเพจอะค่ะก็เลยได้เป็นหนึ่งในสมาชิก
อืม อืม
ในเพจของเชียร์ไทยพาวเวอร์ค่ะ
อ๋อฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ฟังดูเนี่ยเหมือนจะเป็นชุมชน เป็นสังคมแบบหนึ่ง
อืม
อย่างนี้ความเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเนี่ย นอกจากไปเชียร์บอลด้วยกันยังมีกิจกรรมอื่นๆร่วมกันอีกไหมคะ
เรื่องกิจกรรมต้องถามคนนี้
อ้าวเด็กกิจกรรม
เด็ก
อ้าว
เชิญค่ะ
กิจกรรมน่ะเออ
ส่ง
ก็มีมีกิจกรรมสำหรับในในในกลุ่มเราเองแล้วก็สำหรับกับกลุ่มพี่ๆเขาก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีเตะฟุตบอลครับเตะฟุตบอลกองเชียร์
เอานัดกัน
ด้วยกันทั้งหมด
เตะ
ด้วย
ใช่
ฟุตบอล
กันทั้งหมด
นัดกระชับมิตร
กองเชียร์ อ๋
กระชับมิตร
นะกองเชียร์ทีมโน้นทีมนี้
อ
ครับก็จะมีกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์ที่ที่จะไม่ค่อยชนะเกมบอลไทยเท่าไหร่
เน่ เดี๋ยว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 พวกคุณยังมีบลัฟกันเองด้วยนะฮะ
บล็อกบล็อก อ่ะเดี๋ยว โอ้
ก็ไม่ใช่หรอกครับเราไม่เคยชนะเชียร์ไทยเลย
เออ
อ๋
อ๋อ
อืม
อ
อันนั้นคือเซียนมาก
เซียนมากต้องยอมรับทั้งเชียร์ทั้งเตะฟุตบอล
เซียนมาก
คนเราน้อย
อ่า
คนเราน้อยคนเราเยอะ
แต่จริงๆเกรียนไทยเก่งเรื่องบลัฟเขา
ร่างกายอ่อนแอร่างกายอ่อนแอ
เรื่องบัฟ
ดังเรื่องบลัฟ
ครับ
คือบัฟไปก่อน
เออ
เอ
ชนะไม่ชนะอีกเรื่อง
อใช่อ่ะแล้ว
ใช่ครับ
เออ
เชียร์ไทยพาวเวอร์ล่ะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย
ครับในส่วนของทีไทยพาวเวอร์ก็จะมีสองกิจกรรมหลักๆนะฮะกิจกรรมแรกคือเรื่องของการกระเตะกระชับมิตรนะฮะการมีส่วนร่วมกันในสังคมสนามฟุตบอลนะครับ
ค่ะ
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 อีกกิจกรรมหนึ่งที่เราเราวางแผนไว้ทุกๆปีฮะเรื่องของ ลักษณะการทำงานโซเชียลฮะเข้าออกไปเรื่องกิจกรรมสังคมบริจาคสิ่งของ
ค่ะ
ค่ะ
บริจาคอุปกรณ์การกีฬา
อ๋ออยากจะเพื่อสังคมมากขึ้น
หน้าที่ต่างๆ ถูกต้องครับครับผม
อ
นะคะอืม
ืม
ครับเสริมนิดนึงนะครับกิจกรรมในส่วนของเพิ่มเติมนอกจากการเชียร์แล้วเนี่ยอย่างอย่างที่ทาง
อ่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
เกรียนบอลไทยได้พูดถึงก็คือการเตะฟุตบอลเชียร์ไทยพาวเวอร์เองเนี่ยมีการกิจกรรมการเตะฟุตบอลเนี่ยทุกอาทิตย์
ค่ะ
นะครับเป็นเชียร์ไทย
อ๋อ
เอฟ ซี นะครับซึ่งจะเตะกับเกรียนบอลไทยบ้างเตะกับกลุ่มต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นก็
คือมีนัดกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับไม่
อื
เป็นแมตช์เป็นแมตช์ไป
ม
มีมีฝ่ายกิจกรรมในเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมทีมฟุตบอลด้วย
ค่ะ
ค่ะ
คือการบริหารจัดการเนี่ยแบ่งเป็นฝ่ายฝ่ายฝ่าย
โอ้
ครับผม
อืม
คุณดูสิยิ่งกว่าบริษัท
โอ้เขาทำงานกัน
ใช
นะ
เออ่นึกว่าอยู่ออฟฟิศกัน
เออ ก็เนี่ยคุณเห็นไหมเขา
เออ
ค่ะ
เตะกันทุกอาทิตย์ไงคุณนานๆไปเยี่ยมเขาทีไงเขาก็
อืม
อืม
เลยฟิตกว่าอย่าง
อืม
อ่า
นี
นี้
อ่าอ่า
่
เออเอาล่ะให้ทั้งสามทีมเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
ได้ร่วมกันเชิญชวนคนไทยดีกว่าในการที่จะเชียร์
อืม
ครับ
บอลยังไงให้สนุก
อืม
อืม
อ่ะก็ คือไปดูในสนามมันจะสนุกกว่าดูผ่านทีวีเยอะมากนะครับแล้วก็เอ่อการการไปอยู่ข้างสนามเนี่ยมันมันสามารถส่งกำลังใจให้ถึงนักบอลเนี่ยได้
ค่ะ
อืม
ได้ได้โดยตรงแล้วก็แล้วก็มีผลทำให้หัวเราะอะไรกันนะฮะ
ค่ะ
แผนกด้านหลังใช่ไหมคะ
แผนกด้านหลังคุณค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แผนกด้านหลังเพราะฉะนั้นเกานิ้วตลอดเวลาเลย
แผนกด้าน
ก็ก็จะทำให้นักบอลมีพลังนะครับแล้วก็อ่าถ้าเราอยากให้อยากเห็นทีมชาติไทยชนะเราก็ไปส่งพลังให้นักฟุตบอลกันเยอะๆ
อืม
อ่า
ค่
ค่ะ
ไปส่งพลัง
ะ
กำลังใจมีผลกำลังใจมี
กันเนาะ
อืมค่ะ
ผล
จ้าเชิญต่อไปเลย Thailand Hardcore จ้ะ
ค่ะ
ค่ะก็เอ่อ ผู้ชายก็จะเยอะแล้วใช่ไหมคะก็อยากเชิญชวนสาวๆ
ค่ะ
ดีกว่าเนอะไปลองไปดูในสนามค่ะมันมันจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งไปเลยอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า
ปัญหาเนอะเวลาจะชมฟุตบอลเนี่ยก็คือเรื่องของการจองตั๋วบัตร
ค่ะ
ใช่
อืม
อันนี้ก็คือบอกเลยว่าโซนไหนก็ได้ค่ะ
อืม
ณตอนนั้นคือโซนไหนก็ได้ขอให้ได้มีบัตรแล้วก็เข้าไปเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปเชียร์ทีมชาติไทยของเราไปบอลโลกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเจอพวกเราไทยฮาร์ดคอร์
ค่ะ อืม
ได้ ในสโมสรลีกของที่อของประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะ
ของฟุตบอลลีกนะคะ
ค่ะ
เอาบอลลีกก็ไปไม่ใช่ไปแต่บอลนัดทีมชาติ
เจอได้ ใช่ค่ะก็จะไปช่วยเชียร์พี่แต่ละเพราะว่าทีมชาติเนี่ยถือเป็นการรวมญาติเลยนะคะแต่ละ
อืม อืม
ค่ะ
สโมสรก็จะมารวมตัวกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะคือจะไม่ไม่มีคำว่าสโมสรตอนนั้นก็คือมีแต่ ทีมชาติไทย
ค่ะ
อืม
แต่พอหลังจบจากของทีมชาติเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของสโมสร
อ้าวแล้วคุณไป
ค่ะ
แล้วก็
สโมสรไหนคะ
เออนั่นนั่นน่ะสิ
ตัวหนูหัวใจเป็นของบุรีรัมย์แต่ว่าแต่แต่ว่า
โอ้หัวใจ
<laughs> พี่ซานีด้วยค่ะ
ฮ่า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 
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะไปช่วยเชียร์ บี ยู บ้าง
อืม
มี แรบบิทเนาะ บีจี
อืม
เปลี่ยนบอลไทยนี่ชอบบุรีรัมย์มากเลย
มี
เออ
เออ
ละกัน <laughs> ค่ะก็สโมสรหลายสโมสรนะคะที่ไปไปร่วมด้วยช่วยกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้
อืม ค่ะ
อ่
ยค่ะก็ไปช่วย
อ่
า
เชียร์
าอ่าสาวๆนะอย่า
ค่ะ เออ
ค่ะ
คิดว่าไปแล้วจะโดดเดี่ยวเพราะก็มีสาวๆอยู่ใน
นั่นสิ เพียบ
ทีมเชียร์เยอะมาก
ค่ะ มี
ค่ะ
อ่
เยอะค่ะ
เยอะมากนะคะ
า ทีมสุดท้ายเชียร์ไทยพาวเวอร์จ้ะ
สุดท้ายค่ะเชียร์ไทยพาวเวอร์
ครับเอ่อ คือทีมชาติไทยนะครับไม่ไม่ใช่มีแต่เฉพาะทีมชาติชุดใหญ่
ค่ะ
นะครับประเทศไทยเรามีทุกชุด สิบ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ทีมหญิง
ค่ะ
อืม
ทีมชายนะครับ
ค่ะ
ผมอยากให้คนไทยเชียร์ทีมชาติไทยทุกชุด
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือหน้าจอนะครับขอให้ทุกคนร่วมกันส่งแรงใจไปให้กับนักฟุตบอล
อืม
บอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในมีหัวใจอยู่ข้างสนามครับ
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้ ยอมจริงๆ
สุดยอด
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามทีมมากๆ
และเออ
ค่ะ
ค่ะ
เลยนะคะ อย่างที่โค้ชซิโก้บอกค่ะพวกเรากองเชียร์คือนักเล่นคนที่
อืม
สิบสามถ้าเราไม่หยุดเชียร์เขาไม่หยุดวิ่งขอบคุณ
อืม ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหคุยไปนะคะ
ะ
พลังใจสำคัญนะคะของทีมชาติ้ไทยจริงๆค่ะ
ใช่แล ว ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ มาดูดวงกันค่ะ
สนับสนุนโดย โอโตยะ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์